อันนี้วิธีการห่อจ้า อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆ อันนี้แกะต้องรออีก เพราะว่ามันยังเป็นแผ่นมันยังเป็นน้ำแข็ง ยังเย็นอยู่จ้ะ ค่อยๆรอนะคะ แตกง่าย ต้องรอ อันนี้เลยจะห่อให้ดูก่อน วันนี้ไม่มีคนช่วย ผู้ช่วยแกะแผ่นในนี้ให้ ถ้าทำเยอะๆจะมีผู้ช่วย น้องขวัญ น้องขวัญจะมาช่วยแม่แกะแผ่นในนี้ให้ค่ะอ๋อไทยแกรูแลหรือสปริงโรล การทำจะยากตรงห่อ ถ้าเราห่อไม่แน่น น้ำมันเข้าข้างในค่ะ ทำให้ไส้ไม่อร่อย เวลาเราทอด อันนี้ยังไม่ นี่ทำให้ดูห่อวิธีห่อ ก็จะหันมาทางมุมไอ้ตรงมุมที่เป็นเหลี่ยม อันนี้คือแป้งค่ะ อันนี้คือแป้งสาลีหรือแป้งเวนายาวห่อ หรือถ้าใครจะใช้ไข่ขาวก็ได้ แต่ว่านุชใช้นี่เพราะว่ามันติดแน่นจ้ะ ติดแน่นดี เวนายาวห่อหรือแป้งสาลีก็ใส่ผสมน้ำ ก็จะติดตอนที่เราห่อ วันนี้ทำสองไส้ อันนี้คือไส้ผัก ใส่พอประมาณ วันนี้ทั้งวันห่อ จะมุมมานี่เนี่ย พับมา พับเข้ามุมแล้วก็พับด้านซ้ายขวา แล้วก็พับแล้วทีนี้มือเราก็พันไปเรื่อยๆนะคะ บีบนิดนึง อย่าบีบแรง ให้มันแน่น ให้ไส้ของเราเนี่ยแน่นอยู่ข้างใน โอ้ยเยอะไป อันนี้เรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยแล้ว ทำเยอะๆก็คือทำให้ที่ร้านนะคะ แฟนขายที่ร้านก็จะห่อใส่ปากกาตินเอาไว้ นี่ทำให้ดูอีกรอบใส่อันนี้เมื่อกี้นี้พันพับ พับ โอเค อันที่สอง พับ ทีนี่พับแน่น พับซ้าย พับขวา เสร็จแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวห่อเสร็จจะถ่ายให้ดูอีก